วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ดิฉันกำลังมองความงามของแม่น้ำบางปะกง และเบื้องหลังของดิฉันก็คือกำแพงเมืองเก่า ฉะเชิงเทราค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์มากนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็นโซนอุตสาหกรรม แล้วก็ส่วนที่เป็นเมืองเก่า โดยเฉพาะบริเวณกำแพงเมืองเก่า ซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกง มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจมากตามมานะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือโซนเมืองเก่าในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะคะ กำแพงเมืองฉะเชิงเทราตั้งอยู่ที่ถนนมรุพงษ์ ตำบลหน้าเมืองในตัวเมืองฉะเชิงเทรา สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม โดยมีกรมหลวงรักรณเรศ เป็นแม่กองก่อสร้าง เพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูรุกราน และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า กำแพงนี้ก็ได้ใช้เป็นที่ตั้งมั่นกองทัพในการปราบปรามกบฏอั้งยี่ ซึ่งอั้งยี่ก็คือพ่อค้าฝิ่น ชาวจีนที่ก่อความวุ่นวายปล้นสะดมกลางเมืองค่ะ ปัจจุบันกำแพงเมืองฉะเชิงเทราแห่งนี้บริเวณด้านหน้าได้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นปอดของเมือง เพื่อให้ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยว ชมทิวทัศน์แม่น้ำบางปะกง เป็นสถาปัตยกรรมที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นความภาคภูมิใจของชาวฉะเชิงเทราค่ะ มีโอกาสก็แวะมาฉะเชิงเทรานะคะ มาดูแม่น้ำบางปะกง ชมกำแพงเมืองเก่า ฉะเชิงเทรา บ้านเรามีของดีมากมายนะคะ อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ